ศูนย์กลางนวัตกรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดโครงการติดอาวุธเสริมศักยภาพธุรกิจ นวัตกรรมสู่สากล Go Global Startup Bootcamp จุฬา DC Silicon Startup Bridge ร่วมกับ Founder Institute ประเทศสหรัฐอเมริกา เตรียมพร้อมผู้ประกอบการบริษัทสตาร์ทอัพไทย สู่การพัฒนาธุรกิจในระดับสากล โดยมีการปฐมนิเทศตั้งแต่วันที่ 18-19 ธันวาคม 2568 เพื่อต้อนรับสตาร์ทอัพผู้ผ่านคัดเลือกกว่า 30 ทีม
นะแล้วเราจะเห็นนะครับนวัตกรรมของประเทศไทยเนี่ยสตาร์ทอัพประเทศไทยนะครับก้าวสู่ซิลิคอนนะครับและนั่นคือความภูมิใจนะครับแต่วันนี้นะครับเราทำงานนะครับดำเนินการไปหลายๆขั้นตอนแล้วอีกไม่ช้าไม่นานคงจะเห็นนะครับว่าสตาร์ทอัพ go global อย่างแท้จริง แล้ววันนี้คือการนำความภาคภูมิใจของสตาร์ทประเทศไทยนะครับเข้าสู่ประเทศไทย โดยเรามีความเชื่อมโยงกับระดับโลกครับ
ทั้งนี้การขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศที่มีการแข่งขันสูงอย่างสหรัฐอเมริกา จำเป็นต้องอาศัยเครือข่ายที่เข้มแข็ง ซึ่งโครงการนี้สะท้อนบทบาทของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการขับเคลื่อนระบบนิเวศนวัตกรรม และสตาร์ทอัพไทยให้เชื่อมโยงกับเวทีโลกอย่างเป็นรูปธรรม